ถามว่าซุมื้อนี้บ่มีไผเหงาบ่ ก็เหงาอยู่ แต่กูก็อยู่กับมันมาโดนแล้วอะ พอมีคนเข้ามาคุย กูก็คุยกับเขาได้แค่แป๊บเดียว แล้วกูก็วนกลับมาอยู่ในโหมดส่วนตัวกูอีก มันเหมือนมันติดนิสัยอะ บางทีเห็นคนน่าฮักกูก็ทักไปคุย พอเขาตอบกูก็ดีใจ คุยไปมีความสุขได้แค่พักหนึ่ง กูก็เบื่อหน่าย ความรู้สึกแม่งวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้อะ เอาเวลาคิดงาน เมื่อยงานก็พอแฮงแล้ว พักผ่อน แฮ่งใหญ่แม่งแฮ่งรู้สึกว่าต้องการความเป็นส่วนตัวโคตรหลายอะ จนรู้สึกว่ามันชินชา บ่รู้สึกกับเรื่องแบบนี้แล้วอะ ผ่านความสุข ผ่านความทุกข์ ความเจ็บปวด ผิดหวัง สมหวัง มันเจอมาเบิดแล้ว จนรู้สึกว่าหัวใจกูแม่งด้าน บางคนถามว่าบ่มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ มีเวลากูก็กินเหล้า ฮอดยามเมากูก็ว่างพอดี ส่ำนั้นล่ะ ชีวิต